ครับก็กราบสวัสดีครับสำหรับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่าน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง YouTube องค์ชายสเตชั่น วันนี้เราก็พากันมาอยู่ที่ วัดดอนมโนรา ครับสำหรับวันนี้ก็ วันเพ็ญเฮอริเทจนะครับในชุด 32 ดอก นะครับขนานกับวาที48วันนี้ก็วันเพ็ญก็น้อยกว่าวาที เยอะฮะหลายดอกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูอุปกรณ์ ของวันเพ็ญเฮอริเทจว่าวันนี้ลงด้วยกันมีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วน วันเพ็ญเฮอริเทจวันนี้ก็มาด้วย แท่นใหม่นะครับตัวใหม่ 12K วันนี้ก็ลงด้วยกันทั้งหมดเลย 12K นะฮะ ชุดใหม่นะแกะกล่อง วันนี้วันเพ็ญเฮอริเทจก็ ลงด้วย horn นะครับ standard นะครับ standard 1โหล พร้อมด้วยกลางเสียงกลางกระดาษ นะครับแหลมนะ8กล่อง ก็ลำโพงเบสก็จะเป็นของ SA ของ SA นะครับ ดอก 24 นิ้วครับอันนี้ มาดูกันชัดๆนะครับ ฮอน SA ครับ แล้วก็ตามด้วย กลางกระดาษ กลางกระดาษ แล้วก็แหลมหัวจรวดนะครับ นะครับก็นี้ก็คือลำโพงเบสนะครับ24 นิ้วครับ SA นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดดอนมโนรานะครับ ซึ่งเป็นงาน ขาวดำ คราวนี้ขาวดำ วันเพ็ญก็ลงกันด้วยชุด32 ดอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู power ตัวใหม่ของวันเพ็ญนะครับ 12K นะครับไม้แกะกล่องวันนี้
เอาลังนู้นให้หน่อย
ครับสำหรับวันนี้ 12K ก็มาด้วยกันทั้งหมด8 ตัวด้วยกันนะครับ8 ตัว มาพร้อมกับ 3,600 นะครับ 3,600 ตัวบน ขับแหลมขับฮอนนะครับ 12K นะครับ เรียกว่าวันนี้แกะกล่องกันเลยทีเดียว
บอกหลับสนิทเลย
หลับคือถูกถามใช่ไหม
มาด้วยกัน8แท่นด้วยกันข้างละ4แท่น พร้อมด้วย 3,600 นะครับ Heritage นะครับ 12K วันนี้ก็ได้ฟังเสียงกันในรูปแบบ ประเภทว่า เบสหนาๆลูกโตๆนะครับสำหรับวันเพ็ญ Heritage นะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูใน ของจอวาทีกันบ้างว่าวันนี้เขามีอะไรกันบ้างนะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปครับ ครับและนี่ก็คือของวาธีภาพยนตร์นะครับวาธีภาพยนตร์ ลงด้วยกันเบสทั้งหมดด้วยกัน48ดอกนะครับเป็นลำโพงกิฟนะครับ พร้อมด้วย มิกโลนะครับ มิกโลก็48เหมือนกันนะครับข้างละ24นะครับมิกโล เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆเลยครับ แหลมก็4กล่องเหมือนกันครับ8กล่องครับสองข้าง นะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูลำโพงเบสนะครับของกิฟ นะฮะ เรียกว่า48ดอกที่ของกิฟต์คืนนี้สนั่นลั่นทุ่งกันแน่นะครับซึ่ง มากกว่า ทางด้านวันเพ็ญเฮอริเทจนะฮะหลายดอกด้วยกันนะครับ นี่คือวาทีภาพยนตร์นะครับ วันนี้ก็ทั้งสองข้าง ก็ พร้อมแล้ว 100% นะฮะ ก็ต้องรอช่วงเวลานะครับที่จะได้เปิดฟังซาวกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังมิกโลกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดู ทางด้านระบบ เสียงนะครับ power ของกิฟนะฮะ ส่วนอีกด้านก็จะเป็น รู้สึกจะเป็นลิเกนะครับเป็นลิเกยังอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นโดมขาวๆครับอันนั้นคือลิเก นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้าน power ของ วาทีกัน
เอาไม่เอามันแล้วเอาตังค์แล้ว เอาตังค์ไอ้เหี้ย
นี่ก็คือหน้าตาของ ขุมพลังของวาทีนะครับซึ่งเป็น power ของกิฟ
ลงไปงานละ ลงไปงานละ
มันมีงานด้วย งานวันนี้แจกฟรี
มีก็มีแต่จองเนี่ย
อันนี้ก็ มาด้วยกันหลายตัวด้วยกันนะครับของกิฟ ปีนี้วัดนาโคกลงไหมครับกิฟ ลงเนาะอ๋อถ้าเจอคู่ปรับคู่เดิมวัชรินทร์
มันก็ เพราะว่ามันไม่ได้หันหน้าสวนไม่ใช่มันก็น่ากลัวไง ไม่สวนมันต้องกลัวเลย
<laughs> ก็เปิดก็เปิด
ถ้าหันหน้าสวนเนี่ยมันต้อง
ถ้าเปิดก็เปิดกันได้นะ
ตั้งคู่กันไม่เท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบ ใช่ปะล่ะ
ครับ
กินข้าวจริงๆคนละร้านเลย อันนั้นผัวเมียแท้ๆใช่ป่ะ
<laughs>
ใช่เปล่า
ใช่ดิโธ่เหี้ย
ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ power ของกิฟนะฮะก็อย่าลืมนะครับปีนี้นะครับเดือนกุมภาใช่ไหมพี่เดือนกุมภาใช่ไหมวัดนาโคก
แถวนั้นแหละ เองก็แพ้ปะ
ครับก็อย่าลืมนะครับนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับองค์ชายด้วยนะครับนะฮะองค์ชายก็จะ
ต่อแถวนี้เลย
ติดตามถ่ายคลิปดีๆไปให้กับ พี่น้องชาว YouTube ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆก็จะ ถ่ายช่วงเปิดซาวมาให้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนครับสวัสดีครับ